ฉัน
นี่คือซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะของหนุ่มหน้ามนคนสุพรรณบุรี เขาคนนี้มีเพลงฮิตติดหูมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเพลงระยะทำใจหวังดีประสงค์รักปลุกฉันได้ไหมข้างๆหัวใจฮ่ากันเองอาจเคยเป็นคนไม่ดีเหวี่ยงก็รักแบดวาเลนไทน์แล้วก็ล่าสุดที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ครับเพลงที่มีชื่อว่าพิมพ์ไว้ในใจนี่คือกันนภัทรอินใจเอื้อหรือกันเดอะสตาร์หกตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับน้องกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะฮะอ่าน้องกันครับเสียง
ครับ
น้องกันสดๆเลยนะครับ
ใช่ครับผมก็สวัสดีพี่ต้นแล้วก็สวัสดีแฟนๆชาวร้อยเอ็ดทุกคนด้วยนะครับ
ให้น้องอืม ครับผม ครับผมนะเป็นรอบที่สองหรือเปล่าที่เราได้เคยคุยกันแล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่สองปีที่แล้วพี่ต้นจำได้อยู่นะครับเป็นไงร้อนไหมครับน้องกันครับ
ใช่ครับผม อากาศร้อนครับผมข้างนอกอากาศร้อนแต่ว่ากันอยู่ในตึกแบบนี้ก็ก็ยังชั่วหน่อยฮะ
นี่น้องกันเอาเปรียบคนอื่นนี่ออกมาข้างนอกเลย
ออกไปนอกโทรศัพท์ไม่ได้ครับ
<laughs> เอาใช่ไหมมันเป็นโทรศัพท์พื้นที่ใช่ไหมภายในใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ฮะเดี๋ยวเปลืองตังค์ครับ
เออนะฮะ สบายอืมสบายดีเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับ สบายดีครับผม
อ่าสบายดีอากาศคงจะร้อนเหมือนเหมือนกันกับทางภาคอีสานนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมเป็นไงฝนตกไหมช่วงนี้
ฝนตกไหมไม่ไม่ตกนะครับผมตกช่วงเอ่อเมื่อช่วงก่อนหน้านี้สักสักนิดหน่อยแต่ว่าช่วงนี้ก็ร้อนเพียวๆเลยครับผม
อืมงานเยอะเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
งานเยอะเหมือนเดิมครับก็หลังจากที่จบจากละครเวทีสี่แผ่นดินร้อยรอบมาแล้วนะครับก็ออกมาก็ได้มีโอกาสมีงานอีเวนต์พบปะแฟนๆมากขึ้นแล้วครับตอนนี้
อืม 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 ครับผมอ่าสองปีที่แล้วครับหลังจากที่อัลบั้มชุดแรกก็ต้องบอกว่ากันไปทำอะไรมาบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยแล้ว
ก็สองปีที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับผมก็หลังจากที่เป็นเดอะสตาร์มานะครับผมก็ดีใจที่ได้มีโอกาส
อืม
ทำงานหลายอย่างมากมายก็จะเป็นอัลบั้มกันเองนะครับผม
ครับ
แล้วก็ละครทีวีเรื่องแรกของการกับเรือนแพนะครับผม
อืม
แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครับถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตที่ผ่านมานะครับผม
อืม ครับผม
แล้วก็ล่าสุดกับละครเวทีสี่แผ่นดินครับ The Musical นะครับผมที่รับบทเป็นคุณเปรมนะฮะ
อืม โอ้ ครับผม
ใช่ครับ
แทบจะไม่ได้พักเลยนี่ งานงานเยอะมากเลย
ก็ เอ่อใช่ครับงานเยอะมากครับผมแต่ว่าก็มีความสุขที่ที่ได้มีโอกาสทำงานต่างๆแล้วก็พยายาม
อืม
ทำทุกผลงานให้มันดีที่สุดครับผม
อ่าตอนนี้เก็บเงินได้ถึงร้อยล้านหรือยังครับ
โอ้ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
<laughs> เอาเหรอเห็นงานเยอะดิ <laughs> ถ้ามีเงินร้อยล้านเนี่ยน้องกันจะจะร้องเพลงต่อไหมอะ
เพราะร้อยล้านผมคงนอนอยู่บ้านแล้วฮะ ร้องเพลงต่อครับเพราะว่าการ
เหมือนเดิมใช่ไหม
ความสุขความสุขกันคือคือตอนนี้คือไม่ได้อยู่ที่เงินแล้วอยู่ที่ทำให้แฟนเพลงมีความสุขแล้วก็ยิ่งพอปล่อยเพลงออกมาแล้วแฟนๆชอบเนี่ยก็ยิ่งแบบมีความสุขเป็นสองเท่าเลยครับผม
อืม อ่า นี่ โอ้โห พูดได้ซึ้งกินใจมากเลยรักตายเลยนะแบบนี้เนี่ยฮะ
ครับ
รักตายเลยนะฮะกันครับเอาล่ะพูดถึงซิงเกิลใหม่กันดีกว่าครับตอนนี้มีปล่อยออกมาแล้วสามซิงเกิลใช่ไหมครับ มีเพลง
ใช่ครับผม
เหวี่ยงก็รัก Bad Valentine แล้วก็ล่าสุดที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เพลง
ครับ พิมพ์ไว้ในใจครับ
พิมพ์ไว้ในใจนะครับให้น้องกันพูดถึงความเป็นไปเป็นมาของแต่ละเพลงดีกว่าเพราะว่าเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ใช่ไหมครับ
เอ่ออัลบั้มเนี่ยยังไม่มีครับผมก็คือก็คือตอนนี้เป็นเป็นซิงเกิลก่อนฮะ
ยังไม่มีใช่ไหมเป็นซิงเกิลก่อน อ๋อ
ใช่ครับก็คือจะเป็นซิงเกิลที่ปล่อยออกมาคือจริงๆมีมีสองเพลงก่อนตอนนี้นะฮะที่
อืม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 
ปล่อยมาล่าสุดก็จะเป็น Bad Valentine นะครับที่ปล่อยออกมาในเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ครับผม อ่า อ่า
แล้วก็ได้กระแสตอบรับดีมากๆเลยครับเพราะว่าเอ่อกันเชื่อว่าในมุมมองของหลายๆคนที่ที่
อ่า อาจจะมีความสุขกันสมหวังกันใช่ไหม
ยังยังโสดอยู่ก็มีเยอะเหมือนกัน
แต่เราสวนกระแส
ใช่ครับ ใช่ส่วนกระแสแล้วก็แล้วก็เอ่อยัง
อืม
คือเพลงนี้เนี่ยออกมาเพื่อเพื่อเป็นเพื่อนให้กับคนโสดครับในวันวาเลนไทน์ฮะแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยเพราะว่า
อ่า ครับ
คนโสดเนี่ยไม่มีไม่มีที่ออกไปไหนฮะก็เลยอยู่บ้านเปิด YouTube ดู เอ็ม วี กัน
<laughs>
นะครับผมกระแสตอบรับดีมากๆเลยครับตรงนี้
เออ อ่าเอ้ยวาเลนไทน์นี่เขามีความสุขกันแล้วกันทำไมต้องมาเศร้าอ่ะ มันเป็นชีวิตจริงของกันหรือเปล่า
คือ ใช่ไงคือมันเป็นมุมมองของของคนที่คือเราอยากจะให้เพลงนี้เนี่ยอยู่เป็นเพื่อนกับคนโสดนี่ฮะก็เลยก็เลยเข้าใจคนที่ยังโสดอยู่เหมือนกัน
อืม อืมอืม อ่าเข้าใจคนที่ยังโสดอยู่นะครับเหมือนกันเลยใช่ไหม
นะครับ
เหมือน
เหมือนกันครับแต่ว่ากันกันไม่ได้แซ่ขนาดนั้นเพราะว่าก็มีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนี
เออ อ่า อ่าอืมปากหวานนะเราเนี่ย
่
<laughs> ไม่เชื่อหรอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าไม่มีแฟนใช่ไหมฮะ
นิดนึงครับ ครับผมยังไม่มีแฟนครับยังไม่มีแฟนฮะ
ปากหวานขนาดนี้ยังไม่มีแฟนนะฮะประกาศรับสมัครเลยดีไหมเนี่ยหืม <laughs> Bad Valentine เป็นซิงเกิลที่ ที่สองที่ปล่อยออกมานะครับเป็นเพลงใหม่ในซิงเกิลที่สองใช่ไหมครับ
ครับผม นะ
นี่คือ Bad Valentine
ใช่ครับแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดครับกับเพลงนี้ฮะที่เป็นเอ่อจะบอกว่ามีความพิเศษมากๆครับเพราะว่าเป็นเพลงที่กันแต่งเองทั้งหมดครับทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองครับผม
อืม ว้าว ครับผมนั่นคือเพลง
พิมพ์ไว้ในใจครับ
ว้าวนะฮะแต่งเองเลยกับมือเลยใช่ไหม
กับมือเลยครับทั้งหมดเลยฮะคือ
โอ้โห
ดีใจมากครับเพราะว่าตอนแรกคือเราไม่ได้คิดว่าจะเป็นซิงเกิลอะไรนะเพราะว่าเราก็แต่งมั่วๆไปครับ
อืม อืม <laughs>
แต่ว่าพอเราเรารู้สึกว่ามันแต่งแล้วมัน
โดนใจ
เออมันมันเข้าท่ามันรู้สึกว่าทำนองที่เราแต่งขึ้นมาเนี่ยมันมันรู้สึกว่าเราชอบแล้วก็ติดหูดีก็เลยใส่เนื้อแบบตั้งใจมากๆเลยฮะ
อ่า อืม ครับทีนี้ก็ตั้งใจเต็มที่แล้วเคยแต่งเพลงมาก่อนหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ เออก่อนหน้านี้ก็แต่งอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ชอบเพลงนี้ก็เลยไม่กล้ามาเสนอผู้ใหญ่ครับ
อืม <laughs> ยังเก้ๆกังๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่
ครับผมอ่ะพูดถึงความพิเศษของเพลงนี้อีกอย่างอื่นบ้างครับมีอะไรอีกไหมฮะ
ครับความพิเศษก็จะพูดถึงเนื้อหาเนี่ยก็จะพูดถึง
อ่า
เอ่อหลายๆคนที่แบบว่าคนที่ชอบยังแอบรักอยู่นะครับผมยังเอ่อแอบชอบคนที่น่ารักมากๆอยู่แล้วก็ไม่กล้าเข้าไปจีบเขา
อืม อืม อืม
เอ่อผมเปรียบผู้หญิงเหมือนกับดวงดาวเขาในเพลงนี้นะครับผมถึงแม้ว่าดวงดาวเหล่านั้นเนี่ยจะเราเราจะไม่ได้ครอบครองเขา
อือหือ ปากหวานได้อีก อืม
นะฮะเราจะไม่ได้ครอบครองเขาแต่ว่าขอแค่มีโอกาสได้เก็บเขาเนี่ยมาพิมพ์ไว้ในใจเราก็พอแล้วประมาณนี้ครับผม
เอ อก็เลยเป็นเพลงนี้ออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อืมปากหวานได้อีกเนาะเราเนาะ <laughs> มิน่าล่ะมีแฟนคลับเยอะมากแล้วก็รักกันทั้งประเทศเลยนะฮะ
ครับ โอ้โหดีใจมากๆ
พูดถึง เอ็มวีเพลงนี้ครับ เอ็ม วี เพลงพิมพ์ไว้ในใจนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เพิ่งถ่ายทำเสร็จไปประมาณสองวันที่ผ่านมานะครับผมก็เป็น เอ็ม
อ่า
วี ที่ต้องบอกว่าดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับเรียกว่าเป็นหนึ่งในดวงดาวของเพลงกันก็ได้นะครับก็คือพี่ยิปซีครับผม
ครับ อืม
พี่ยิปซีก็ก็ได้ร่วมงานกันก็น่ารักมากๆครับผมมาร่วมงานเป็นนางเอกให้กันนะฮะ
อ่า ครับ
ก็จะเป็นพูดถึง เอ่อจะมีความเป็น miracle ครับเป็นความของจินตนาการของพระเอกที่เหมือนกับว่าเอ่อเจอผู้หญิงที่สวยมากๆอย่างพี่ซีนะครับผมแล้วก็หยุดเวลา
ครับ อืม
สามารถหยุดเวลาได้แล้วก็เหมือนกับว่าใช้เวลาที่เขา อยู่กับนางเอกเนี่ยในการบอกรักเขาโดยที่นางเอกเนี่ยก็แบบไม่รู้ว่าจะได้จะได้จะจะรับรู้หรือเปล่านะครับผมประมาณนี้
อืม ครับผมแล้วมีออกมาให้ชมกันหรือยังล่ะ
ยังครับผมก็จะ
วันไหนวันไหน
ตอนนี้ตัดต่ออยู่นะฮะก็จะออก on air วันแรกวันที่สี่พฤษภาคมนี้ครับผมทางรายการไฟไลน์ครับ
อืม สี่พฤษภาคม อ่าต้นเดือนหน้าเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม นอกจากการแต่งเพลงนี้แล้วมีใครมาแต่งร่วมด้วยไหมครับ
มีใครมาแต่งไหมไม่มีครับผมแต่งเองทั้งหมดครับแต่ว่าเอ่อ
อืม
ดนตรีเนี่ยมีมีพี่โปรดิวเซอร์คือพี่โอเล่เป็นคนเรียบเรียงให้ด้วยนะครับผม
ครับผมอืมแล้วยังไม่มีแพลนว่าจะเป็นอัลบั้มใช่ไหมหรือว่ายังไงฮะ
ก็อัลบั้มเนี่ยต้องรอกระแสตอบรับก่อนครับว่าซิงเกิลแต่ละเพลงที่ปล่อยออกไปอย่าง Bad Valentine แล้วก็พิมพ์ไว้ในใจเนี่ยจะได้รับการตอบรับดีแค่ไหนนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการทำอัลบั้มครับกลางปีเอ้ยกลางปีหรือว่าปลายปีอีกทีหนึ่งครับ
อืม อืม อืมกลางปีนี้นั่นคืออัลบั้มมีแพลนออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับผมอัลบั้มชุดที่แล้วคือกันเองใช่ไหม
กันเองครับ
กันเองเป็นอัลบั้มชุดแรกของกันเลย
ชุดแรกของกันเลยครับผม
ก็มีเพลงเพราะหลายเพลงเหมือนกันในอัลบั้มชุดนั้นมีเพลงระยะทำใจใช่ไหมฮะอ่าหวังดีประสงค์รักอันนี้
ระยะทำใจ ครับ
featuring โดย วี ทรี โอ ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
โอ้โหต้องบอกว่าเกือบทั้งอัลบั้มเนี่ยคนเลือกมา ในอัลบั้มกันเองเนี่ยคนขอเข้ามาเยอะมากเลยนะเกือบทั้งอัลบั้มเลย
โอ้จริงฮะดีใจจังเลย
อ่า ดีใจมากเลยนะฮะน้อยนักที่แบบว่าศิลปินจะมาทั้งอัลบั้มแบบนี้นะฮะแทบทุกเพลงนั่นแหละว่าง่ายเลยนะฮะ
ครับผม
อืมในอัลบั้มกันเองอัลบั้มชุดที่สองก็ยังไม่มีแผนว่าจะออกมาต้องดูกระแส
ก็ ครับก็จะเป็นคือใช่ใช่ครับก็ต้องรอดูกระแสตอบรับก่อนครับ
อืม ถ้าเป็นอัลบั้มเต็มเนี้ยจะมีออกมากี่เพลง
เอ่ออันนี้ยังไม่ยังไม่
เดาๆเดาๆไว้ก่อน
confirm ครับผมต้องรอติดตาม
อืม อืม
ครับ
จริงๆนี่กันถนัดเพลงช้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วครับชอบเต้นเหมือนกัน
อืม จริงเหรอ
ก็ล่าสุดในในละครเวทีสี่แผ่นดินเนี่ยก็ได้มีการโชว์สเต็ปด้วยของคุณเปรมนะ
<laughs> อ่า ครับอืม
ก็หลายคนหลายคนพูดถึงเยอะมากเหมือนกันครับผม
อ่า ครับผมสี่แผ่นดินนี่เป็นอะไรที่ยากเป็นอะไรที่หินมากเลยเนาะเล่นสดเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แบบ อืมผิดไม่ได้เนาะไม่ใช่มาเทคใหม่เหมือนในจอแก้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็ต้องต้องเอ่อต้องเป๊ะทุกอย่างฮะ
พูดถึง อ่าเป๊ะทุกอย่างเลยเพราะว่ากันเป็นคนเก่งไง
อ๋อไม่ขนาดนั้นครับก็ฝึกฝนครับผมใช้เวลาในการฝึกฝนแล้วก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆครับผมทีมงานผู้กำกับด้วยครับผม
อ่า ก็เห็นข้อความส่งมาบอกว่าฝากบอกน้องกันว่าแต่งเพลงเก่งมากเพราะจริงๆแล้วก็มีบอกว่ารักกันมากเลย
โอ้โหขอบคุณครับ
จากคุณอะไรเนี่ยคุณคุณจากพี่เบน
ครับรักเหมือนกันครับ อืม
บี เค เค นะฮะอันนี้คือสองข้อความแต่ว่ามีอีกเยอะกว่านี้เดี๋ยวต้นจะมาเล่าให้ฟังว่ามีข้อความอะไรบ้างพูดถึงคอนเสิร์ตครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับคอนเสิร์ตตอนนี้ก็ เช่นกันครับรอดูกระแสตอบรับเหมือนกันครับกับกับเพลงกับเอ่อผลงานเพลงต่างๆของกันนะครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็มีคอนเสิร์ต
อืม
ถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตนะครับเป็นคอนเสิร์ตแรกของกันในชีวิตเลยนะครับผมก็ดีใจที่แฟนให้การตอบรับดีมากๆนะครับผมเปิดจริงๆจะเปิดรอบเดียวแต่ว่าบัตรเต็มเร็วมากก็เลยต้องเปิดรอบสองขึ้นมานะครับผม
อืม ครับผม อ่า อืม
ดีใจมากๆเลยครับ
แล้ว แล้วมี ดี วี ดี ขายไหม
ใช่ครับมี ดี วี ดี ขายแล้วครับกับคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันนะฮะ
อ่า หาซื้อได้เนาะ
ต้อง ครับผม
ถ้าจะถามว่าคอนเสิร์ตที่ประทับใจมากที่สุดเนี่ยคงจะเป็นคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันใช่ไหมครับ
ใช่
ประทับใจที่สุดในชีวิตเลย
คือเมื่อก่อนนี้กันก็ประทับใจคอนเสิร์ตของพี่ๆเขาครับมากๆเลยนะครับผม
ของใครบ้างอ่ะ
ก็คือได้มีโอกาสดูแล้วก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตแบบพี่เขาบ้าง
อืม
แต่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสเร็วขนาดนี้ครับผมก็เพิ่งเข้ามาปีกว่าๆก็มีคอนเสิร์ตแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับ
อืม ครับพี่ที่ว่านี่คือใครบ้างครับที่เราปลื้ม
ก็มีพี่เบิร์ดนะครับผมพี่บี้ครับแล้วก็จะมีศิลปินเอ่อหลายคนครับที่มีคอนเสิร์ตของตัวเองผมก็ชื่นชอบเอ่อค่อนข้างจะเยอะมากๆเหมือนกัน
อืม อ่าด้วยผู้ใหญ่มองเห็นแล้วก็อยากจะให้มีคอนเสิร์ตก็เลยจัดให้ซะเลยใช่ไหมครับ กระแสตอบรับดี
ก็เป็นเพราะว่ากระแสตอบรับของแฟนๆด้วยครับผมที่ที่มีแบบเอ่อซิงเกิลต่างๆก่อนหน้านี้ก็จะมีเพลงข้างๆหัวใจที่ประกอบละครเรือนแพด้วยนะครับ
อ่า อืม
แล้วก็แล้วก็เพลงจากอัลบั้มแรกด้วยทำให้กันในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผม
อ่า นอกจากงานเพลงแล้วยังมีงานอื่นอีกไหมอย่างเช่นละครตอนนี้มีอีกไหมครับ
ครับก็ ครับมีละครซิทคอมครับผมเป็นผลงานล่าสุดของกันนะฮะ
อ่า อืม
เป็นละครซิทคอมเรื่องแรกของกันด้วยกับละครซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องครับผม
ครับ
ก็จะเล่นกับพี่ชายของกันอย่างพี่โตโน่ด้วยนะครับเป็น
ใน
ลูกพี่ลูกน้องลูกพี่ลูกน้องกันแล้วก็จะมีนางเอกคือมัดหมี่นะครับผมเป็นเป็นละครซิทคอมที่สนุกครับอยากให้ติดตามกันนะครับผมจะ
อ่า
on air วันแรกวันที่สองพฤษภาคมนี้ครับ
ครับผม
ทางวอร์นายทีวีนะครับ
อ่าอันนี้มาแทนอะไรนะ
ทางรัฐเก้าครับผม
บางรักซอยเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ่ามาแทนเลยนะครับเวลาเดียวกันเป๊ะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับหกโมงตรงหกโมงตรงครับ
ครับผมอืม ครับผมยังไงก็ฝากแฟนคลับแฟนเพลงติดตามผลงานของกันด้วยในทุกๆผลงานใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่ะพูดถึงการวางแผนในชีวิตของกันในการเป็นนักร้องเนี่ยตอนนี้วางไว้ยังไงครับ
วางไว้ยังไงนะฮะ <laughs> ก็จริงๆเรา
อืม
เราก็คือตอนนี้คืออยากเรียนให้จบก่อนนะครับผมแล้วก็แล้วก็ทำผลงานเพลงควบคู่ไปแล้วก็มีผลงานผลงานเอ่อละครต่างๆก็ก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็แล้วก็อนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเรียนจบแล้วแล้วก็ถ้าเกิดมันมี
อืม อืม ครับ
มีความเป็นไปได้นะครับผมอยากจะมีโอกาสไปเรียนไปเรียนต่อเหมือนกันทางด้านทางด้าน sound engineer ต่างประเทศนะครับผมเพราะว่าชอบชอบด้านนี้มากๆเลยครับผม
อืม ต่อไปก็จะทำเองทุกขั้นตอนแล้วเปิดค่ายเองเลยใช่ไหม
โอ้ผมก็ต้องรอดูอนาคตเหมือนกันครับ
อ่า
ต้องรอดูครับ
อืมตอนนี้ยังเรียนอยู่ครับเรียนอยู่ปีไหนละ
ก็เรียนปีสามครับคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ครับผมอ่ายินดีด้วยนะครับตั้งใจเรียนไว้ก่อนช่วงนี้แล้วก็ทำงานไปด้วยกันมีพี่น้องกี่คนครับ
ครับผม มีพี่น้อง สามคนครับรวมกันด้วยนะครับมีพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็น้องชายอีกคนนึงครับ
อืม แล้วกัน ไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนกันเหรอพวกนั้นอ่ะ <laughs> ทั้งพี่ทั้งน้องมาร้องเพลงด้วยกัน
อ๋อ ก็จริงๆไม่อยากนะครับผมเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยมันมันต่างจากที่เราคิดเยอะมากครับเพราะว่าเราเข้ามาวงการนี้เนี่ยมันมันเหนื่อยกว่าที่เราคิดเยอะมากนะครับผมต้อง
อ่า อืมอืมอืม
ต้องเอ่อฝ่าฟันกับสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายถ้าเกิดว่าเราไม่มีกำลังใจที่ดีจากแฟนคลับเนี่ยก็
อืม
ก็อยู่ยากเหมือนกันครับผมเพราะเพราะว่าเอ่อเราก็เจออะไรมาเยอะแยะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ครับ
ก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดว่า ใครได้มีโอกาสมาแล้วก็แล้วก็สามารถเดินทางในเส้นทางนี้ได้ดีก็ถือว่าเป็นโชคดีของเขาครับ
อืมก็เห็นคุณพ่อก็ชอบร้องเพลง คุณลูกก็ชอบร้องเพลงคุณพี่คุณน้องเนี่ยก็น่าจะเป็นนักร้องด้วยก็คงจะไม่ยากใช่ไหม <laughs> อันนี้ถามเผื่อไว้นะฮะอ่ะน้องกันครับทีนี้มาที่คำถามของแฟนคลับที่ส่งเข้ามาครับเขาบอกว่า ระหว่างคนที่รักเรากับคนที่เรารักเนี่ยกันจะเลือกเอาอะไรครับถ้าเป็นกันอ่ะ
ระหว่างคนที่รักเรากับคนที่เรารักใช่ไหม
ครับครับผม
เออ อันนี้ตอบลำบากเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า
<laughs>
ถ้าถ้าเกิดว่าพูดใน ในระยะยาวเนี่ยก็คงจะเป็นคนที่รักเราดีกว่า
อืม
นะครับผม
อืม
แต่ว่าเออจริงๆแล้วมันก็ต้องควบคู่ไปกับการที่เราต้องรักเขาด้วยเหมือนกันแหละคือถ้าถ้าเกิดว่า
อืม
ต่างฝ่ายต่าง รักกันฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็คงจะอยู่กันยาวและลำบากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารักกันทั้งคู่แล้วก็แล้วก็ค่อยๆเติมเต็มความรักให้กับซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เอ่อน่ารักมากๆเลยครับผม
อืม อืม อืมฮึอ่า แล้วก็มีบอกว่าพี่กันจะมาร้อยเอ็ดอีกเมื่อไหร่คะ
จะมาร้อยเอ็ดเมื่อไหร่นะฮะ
อ่า
ก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างจะไปจะไปเยี่ยมเยี่ยมเยียนชาวร้อยเอ็ดทุกคนแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีอีเวนต์ต่างๆแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปโปรโมทซิงเกิลใหม่เนี่ยก็จะไปเอ่อทักทายชาวร้อยเอ็ดทุกคน
อ่า อืม อ่า อ่ามาแวะหาพี่ต้นด้วยนะ
ครับผมได้ครับ
อยากเห็นหน้า
<laughs>
<laughs> อยากเห็นหน้าจังอยากเห็นหน้าอีกครั้งนะฮะ พิมพ์ไว้ในใจเขาบอกว่าการแต่งให้ใครหรือเปล่า
อ๋อแต่งให้ใครหรือเปล่าแต่งให้ใครหลายคนมากครับ
อืม
แต่งให้เอ่อดาราที่กันชื่นชอบนะครับผมแล้วก็แต่งให้มุมมองของคนอื่นด้วยที่แอบชอบคนที่อะไรครับที่บอกว่าไม่กล้าเข้าไปจีบเขาอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม ก็พิมพ์ไว้ในใจประมาณว่ายังไม่กล้าส่งก็พิมพ์ไว้ในใจตรงนั้นก่อนไม่กล้าส่งออกมาเป็นคำพูดใช่ไหมฮะ
เออ
อืมอ่ะโอเคมีคำถามหนึ่งบอกว่าเอ่อ ให้พี่กันร้องเพลงพิมพ์ไว้ในใจสดๆให้ฟังหน่อย ได้ไหม
อืม ได้ครับได้ครับนิดนึงฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบว่าได้เพราะเขาบอกว่า ให้ร้องเป็นภาษาสุพรรณ
โอ้โห
<laughs> ไหวไหมไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ร้องตามปกติสดๆเลย
ภาษาสุพรรณ มัน คือสุพรรณไม่ใช่ภาษานะเป็นสำเนียงนะ
อืมเออเออเออ
ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนเข้าใจว่าเป็นเป็นภาษาแต่ว่าเป็นสำเนียงสุพรรณเฉยๆ
ใช่ไหม อ๋อ
คือสำเนียงสุพรรณเนี่ยมันจะเป็นสำเนียงที่เหน่อครับ
อืมอืมใช่ใช่ เนอใช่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 
ใช่แต่ถ้าเป็นเป็นภาษาเนี่ยเป็นแบบ เป็นเหมือนภาษาอีสานอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะจะสามารถร้องได้แต่สำเนียงเนี่ยค่อนข้างจะยากครับเพราะว่า
เออเออ เออ
ถ้าเกิดไปใส่ในทำนองเนี่ยมันก็จะเพี้ยนเลยครับผม
อ่า ครับกันแล้วว่าภาษาอีสานได้บ่
ว้าวบ่ได้ครับ แต่ว่าฟังฟังทุกวันเลยครับผม
<laughs> ฟังทุกวันเลย
ฟังแบบพี่โน่พี่โตโน่ฟังพี่อาร์พี่ตุมตามพูดทุกวันเลยฮะกรอกหูทุกวันเลยฮะ
เออ เออ เออฤทธิ์ก็อีสานใช่ไหม
ดิสเอีสานร้อยเอ็ดเลยฮะ
<laughs> เว้าอีสานให้ฟังทุกวันเลยใช่ไหมต้องบอกว่าร้องเพลงพิมพ์ในใจเป็นสำเนียงสุพรรณให้ฟังหน่อยอย่างนี้ถึงจะถูกใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วร้องได้ไหมเป็นสำเนียงสุพรรณ
ครับผม ร้องไม่ได้ครับยากครับผมเคย
เออเอาเอามันยากมันยากเอาเอาง่ายๆดีกว่าเอาร้องแบบสดๆเป็นอ่า
เคยมีคนให้ร้อง
original นี่แหละสดๆเลยเอาสักท่อนหนึ่งครับแฟนคลับขอมา
ครับผมได้ฮะ แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น นี่มีเสียงหัวใจด้วยเป็นไงฮะ
โอเค ปรบมือสดๆเลยนี่ท่อนหนึ่งจริงๆเลยนะฮะนี่แต่งเองด้วยใช่ไหมท่อนนี้นะ
ขอบคุณครับ แต่งเองหมดเลยครับผม
แต่งเองสุดยอดจริงๆนะครับมีบอกว่าการรักษาสุขภาพด้วยจากแฟนคลับนะรักกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปจาก
ครับ
เอฟ ซี กำแพงเพชรนี่มาไกลเหมือนกันเลยเห็นไหมเขาฟังออนไลน์อยู่นะครับอ่ะให้กันฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยนะฮะเวลาหมดแล้ว
ครับผม ครับผมก็ฝากถึงแฟนชาวร้อยเอ็ดทุกคนนะครับผมที่ติดตามผลงานกันนะฮะตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากกันกับเพลงพิมพ์ไว้ในใจครับเป็นเพลงที่กันแต่งเองทั้งหมดนะครับทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองนะฮะ
อืม อืม
สามารถดาวน์โหลดไปฟังได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็เอ่อมิวสิกวิดีโอครับจอห์นแอร์วันแรกวันที่สี่พฤษภาคมนี้นะครับผม
ครับผมโอเคขอบคุณน้องกันมากสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆซิงเกิลแล้วก็ทุกๆอัลบั้มที่กันจะมีมานะครับ